สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป วิดีโอพิสูจน์จากคลิป TikTok นะครับนะครับน้ำแดงนะครับน้ำแดงปะทะกับไฮเตอร์นะครับ ไฮเตอร์ซักผ้าขาวเท่านั้นนะครับสีชมพูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็เอาน้ำแดงนะครับ ใส่มาประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เป็นต้านะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดฝา ไฮเตอร์นะครับเดี๋ยวผมขอ ปรับกล้องนิดนึงนะครับมือผมยังผมมีมือเดียวนะครับเพราะอีกมือนึงผมถือกล้องนะครับ นี่นะครับหลังจากเปิดเสร็จแล้วนะครับก็เอาไฮเตอร์ใส่ลงไปนะครับ ช้าๆนะครับอย่ารีบนะครับ นี่นะครับมันดูสีนะครับ นี่นะครับจากน้ำแดงธรรมดาธรรมดานะครับ กลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ แค่เอาไฮเตอร์ใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าเอาถ้าเราเอาน้ำแดงใส่ลงไปอีกนะครับ มันจะเป็นยังไงครับต้องต้องไปดูกันอีกนะครับ นี่นะครับน้ำแดงนะครับแฟนต้านะครับ ใส่ลงไป
ไม่ต้องโทษ
ในน้ำที่ผสมน้ำแดงอีกแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ
ไอ้ไรอะเนาะ เดี๋ยวมันไม่เป็นซี่อะ
นี่นะครับมันไม่แดงนะครับ
แกไอ้นู้นไอ้
นี่นะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ
น้าไม่ ยายผู้ปากนะ
นี่ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้กว่ากดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ